สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำให้พฤษภที่คิดถึงคนรักนะคะกรณีอาจจะเลิกกันไปได้ไม่เกิน3เดือนนะคะเรามีปัญหากันแล้วก็ห่างกันไปโดยที่ไม่ได้เคลียร์ปัญหากันไม่ได้สะสางกันอะไรให้มันชัดเจนหรือแน่ใจอะไรอย่างนี้นะคะมาดูซิว่าพลังงานประมาณนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมาง้อเราเขาจะติดต่อมาไหมเราจะได้เจอกันในช่วงปีใหม่หรือเปล่านั่นเองนะคะก็ขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อความบันเทิงก็ได้เพราะว่านี่จะเป็นสถานการณ์โดยรวมเพราะว่าไม่ใช่ดวงชะตาของเราแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีไพ่สลับกันก็มีด้วยนะคะสำหรับพฤษภนะจะเกิดในช่วงวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ การแบ่งวันที่ก็ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแต่ให้เน้นแบบลัคนาก่อนเพราะลัคนาเนี่ยจะตรงมากที่สุดแล้วนะคะ ถ้าอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงดูดวงส่วนตัวเลยนะก็สามารถ ทัก แม่หมอเข้ามาได้นะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยซึ่งจะในเรื่องของความรักเนี่ยก็ดูเหมือนในคลิปเลยนะคะแล้วก็ส่องความคิดความรู้สึกของเขาแล้วก็จะได้รู้นะคะว่าปีนี้ปี 66 เนี่ยอะไรดีอะไรปังอะไรเฮงหรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียบ้างจะได้ไปในทิศทางที่มันดีแล้วก็ระวังให้ถูกจุดนะคะก็เป็นแนวทางให้กับการดำเนินชีวิตของเราได้สำหรับการดูดวงนะคะโอเค <laughs> เข้าสู่เรื่องแล้วนะ <laughs> ถือไว้ตั้งนานเลย ไพ่หลังนะได้ไพ่คิงถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะคะไม่ใช่คิง ความรักยังมีอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าใจจดใจจ่อ รู้สึกว่าอยากกลับมาก็ได้นะคะเหมือนกับว่าเขากำลังลังเลหรือว่าใครสักคนหนึ่งกำลังลังเลกำลังตัดสินใจชั่งใจว่าจะกลับมา ดีหรือเปล่าเริ่มจะใจอ่อนแล้วหรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะก็คือว่าหลังจากที่หายกันไปห่างกันไปเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาได้เดินจากความรู้สึกตัวเองไปแล้วเนี่ยนะคะ คือ ช่วงเวลาที่เราจากกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราจะจาก กันด้วยความหมดรักนะมันไม่ใช่แต่มันจากกันไปด้วยความที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการโกหกเกิดขึ้นด้วยนะคะรู้สึกว่า ยังไงล่ะมันมีเรื่องปิดบังแล้วพอเรื่องปิดบังนั้นน่ะมันก็จะเป็นในลักษณะที่รับไม่ได้ก็ได้ด้วยนะคะรู้สึกว่าเขาโกหกก็เลยไม่ชอบก็เลยเดินจากไปหรือเปล่าพฤษภนะคะบางท่านอาจจะเจอประมาณนี้นะคะบางท่านก็จบด้วยความที่ยังไม่ได้เคลียร์เลยอะยังไม่ได้บอกลากันด้วยซ้ำนะคะก็จะมีเป็นลักษณะนั้นตอนนี้นะคะ เขายังส่องคุณอยู่นะ ยังส่องยังมองยังแอบติดตาม IG อะไรอย่างนี้ในเฟซใน LINE ก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ว่าเขาจะ เจอเรา จากไหน <laughs> เนาะเขาก็ไม่เคย ลืมเรานั่นแหละนะชาวราศีพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้เขากำลังแอบมองคุณอยู่กำลังสนใจคุณอยู่ไม่เคยที่จะไม่สนใจเลยแต่เพียงแค่ว่าเขาเลือกที่จะดูแบบเงียบๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะกลับมาเดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มาอธิบายอีกทีนึง ขอ10ใบนะคะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีพฤษภให้ ดูหน่อยซิว่าเขายังรักอยู่หรือเปล่านะคะ ใจเราอ่ะก็ยังมีเขาอยู่ แล้วล่ะนะเพราะว่าไพ่หลักของตัวตนของเรานี่ก็ไพ่อัศวินถือถ้วยไงไพ่ตัวแทนแห่งความรักความรู้สึกดีๆและดูมันว่าอยากจะกลับมาด้วยนะคะ The Hermit เขานิ่งเนาะเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสายเย็นชาหรือเปล่า <laughs> สายโลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ดูเฉยดูนิ่งมากเลยอ่ะเขา เหมือนกับว่ามีความลังเลมีความสงสัยมีความไม่ไว้ใจในตัวเราอะค่ะ เนาะเขาอาจจะมองเราในแง่ลบก็ได้นะในตอนนี้ ดูลักษณะเหมือนกับว่าเขาโกรธเราไง เราไม่ได้โกรธเขานะแต่เขานั่นแหละโกรธเรานะคะเขา เสียใจเสียความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังถูกทรยศถูกทำร้ายก็ได้ในส่วนของเขานะคะ การที่เขานิ่งไปเงียบไปหายไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะต้องปกป้องตัวเองก็ได้หรือเป็นการเฮ้ย ทำแบบนี้คือเขาไม่ชอบมากไม่โอเคมากเขาก็เลยเหมือนกับว่ากันคุณไม่ให้เข้าใกล้เขาหรือว่าเป็นการ ทำเมินทำเฉยทำนิ่งเงียบนะคะอยู่ในโหมด โลกส่วนตัวโหมดตัวเองทักมาก็ไม่ตอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะก็คือว่าเขาเจ็บอะเขาเสียใจนี่แหละสิ่งที่เขาทำไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงคุณนะเขาคิดถึงอยู่แหละนะคะในไพ่เก้าถ้วยเนี่ยก็คือยังนั่งคิดถึง อดีตคิดถึงสิ่งที่เราเคยทำดีๆกันมานะคะ อะไรที่สถานที่ตรงไหนที่เราเคยไปด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ยังนึกถึงเสมอแต่สิ่งที่เขากระทำคือได้แค่ความคิดได้แค่คิดถึงได้แค่ระลึกถึงสิ่งที่มันผ่านมาแต่ไม่ทำอะไรนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้ใจคุณเขาไว้ใจคุณไม่ได้นะคะมันมีความเคลือบแคลงมันมีความระแวงสงสัยมันมีความกลัวด้วยนะคะในนี้ คุณไปทำอะไรให้เขาเนี่ยพฤษภทำไมเขาดูแบบ คิดกับคุณไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ เนาะอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็ มันเป็นในเรื่องของ ถ้า อ่านไม่ผิดนะเป็นในเรื่องของความชัดเจนที่คุณไม่ได้มีให้เขา เขารู้สึกว่าคุณมีความลับเขารู้สึกว่าคุณ จะต้องปิดบังอะไรเขาสักอย่างหนึ่งคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่าคุณมีอีกคนหนึ่งไหมประมาณนั้นนะคะ บางกรณีก็อาจจะเจอเรื่องผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เห็นด้วยที่แบบเหมือนกับว่า ห้ามอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะคะก็เลยทำให้มีอาการน้อยใจมีอาการที่แบบ ไม่อยากไปต่อนะคะ มีชาวเมษชาวราศีกัน ตรวจต่อสิ เขาก็มีนิสัยค่อนข้างที่จะทิฐิแรงด้วยอีโก้แรงนะคะก็เป็นเด็กค่อนข้างเขาเป็นเด็กกว่าคุณหรือเปล่ามันจะมีในเรื่องของ รักต่างวัยด้วยนะคะถ้าคุณ โตแล้วก็จะมีคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเขาก็ยังมีความคิดที่เหมือนกับเด็กอยู่ก็ได้นะคะหรือไม่ก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองประมาณนึงด้วยเช่นกันชอบเอาชนะหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะคะทิฐิแรงนะคนนี้ คือไม่ใช่ว่าเขาจะแบบโวยวายนะการที่เขาไม่พอใจอะไรเนี่ยเขาจะนิ่งคนนี้เขาจะไม่พูดอะไรเลยนะคะ เดายากแล้วสินะถ้าคุณเจอ ชาวกันเนี่ยก็สายนิ่งเหมือนกันนะชาวกันเนี่ย เขานอนไม่หลับอยู่ช่วงนี้เขาไม่โอเคเขายังเสียใจอยู่นะคะ มี The Star The Star เนี่ยเขาเครียดเขามีความเครียด เรื่องอนาคตของเขาก็ได้นะคะเขาเหมือนกับว่ามีความหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสิ่งที่เขาหวังอ่ะมันพังลงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขา คาดการเอาไว้นะคะความหวังที่มันถูก ทำร้ายมันถูก พังฮือลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาน่าจะคาดหวังกับคุณเอาไว้เยอะหรือเปล่าแล้วทีเนี้ยนะคะสถานการณ์ จากการที่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้หรือว่าเขาไปรู้ความจริงอะไรที่เกี่ยวกับคุณบางอย่างเขาก็เลยเหมือนกับว่าพังทลายความฝันของตัวเองลงมาซะนะคะเลิกคาดเลิกฝันเลิกคาดหวัง Judgment ด้วยเขาน่าจะไปรู้อะไรที่เกี่ยวกับคุณมานี่แหละนะคะ ถ้าคุณมีคนอื่นอย่างเงี้ยก็น่าจะมีการที่เขาไปรู้ เรื่องของคุณมากับอีกคนนึงนะคะ ประมาณนี้แหละชาวราศีพฤษภ ถ้าคุณมีนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาเจ็บปวดมาก ไม่ใช่ไม่รักแต่เขารับไม่ได้ ไพ่สลับกันก็ได้นะ มายังไงต่อนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปโฟกัสที่หน้าที่การงานที่ความมั่นคงในชีวิตของเขา มีใครคนอื่นไหมสำหรับเขานะไพ่มัน ไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะมีใครเลยนะคะ เขาก็ไม่ได้มีใคร เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป มี2ถ้วยเกิดขึ้น ไม่แน่นะคะ อีกไม่นานเขาน่าจะเจอเนื้อคู่ เจอคนที่ใช่แล้วแหละ นะคะ อีกไม่นาน อีกไม่นานนะคะ ที่เขาจะเจอ ถ้าคุณไม่ อยากจะเสียเขาไปก็ไปสารภาพ ก็ไปสำนึกผิด สำนึกตนนะคะ สารภาพสิ่งที่ตัวเองทำมานะคะ ให้หมดเปลือก ขอโทษ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้นะคะ เขามีแนวโน้มว่าจะเจอคนอื่น จะเจอคนใหม่และเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ใช่มากกว่าคุณด้วย ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเขาจะเจอคนใหม่ ซึ่งเป็นชาวราศีตุลก็ได้ หน้าตาดีนะ รูปงามนะคะ ตุลเนี่ยนะคะ หน้าตาดีรูปงาม แล้วก็อยู่ในช่วงวัยใกล้ๆกันกับเขาก็ได้ นะคะ หรือไม่ก็เป็นแนวกันแนวเมษก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าราศีไหนก็เป็นคนที่มีดีในตัวเองทั้งนั้นแหละนะคะ ที่เขาจะเจอนะ <laughs> มาดูลึกๆแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขาดูไม่ไว้ใจคุณเลย ดูระแวง ดูแบบกลัว ถึงขั้นกลัวเลยนะคะ ไม่อะ ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากกลับอะ ฉันอยากจะเลิกเลยค่ะ <laughs> วาย พฤษภ เลย มันพังลงไปแล้ว เขาเสียความรู้สึกแล้วก็ <laughs> เห็นหน้าไฟแล้ว เขาไม่อยากกลับมาหาคุณเลยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกคิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมา แต่เขาเลือกที่จะไปต่อกับชีวิต เลือกที่จะจบมันลงตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเขารับไม่ได้นะคะ ความหวังมันพังทลายลงมาและมันจะไม่มีความไว้ใจ มันจะไม่มีความเชื่อใจ นะคะ คือทุกอย่างมันยังติดค้างอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นการกลับมา เขาจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม เขาน่าจะถูกทำร้ายอย่างหนักอยู่อะค่ะ หรือไม่ก็มันเป็นหลายๆรอบแล้วในเรื่องของโกหกด้วย ในเรื่องของการถูกหักหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาพอแล้ว พอแค่นี้นะคะ ที่เหลือเก็บสิ่งดีๆเอาไว้คิดถึงก็พอ แต่เลือกที่จะไม่ไปต่อนะ ชาวราศีพฤษภ นะคะ ก็น้ำตาจะไหลนะคะ พอฟังแล้วเนี่ยเหมือนจะร้องไห้ ถ้าคุณไปทำร้ายเขา ถ้าคุณไปเป็นฝ่ายแอบมีคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแอบคุย แอบคบใดๆก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ หยิ่งรักศักดิ์ศรีตัวเองนะคะเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายศักดิ์ศรีของเขาแล้วเขาก็จะไม่ยอมเป็นที่สองของใครด้วยนะคะสำหรับเขาเขาอยู่กับตัวเองได้และเขาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของเขาได้นะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสงสาร นี่นะคะก็ขอให้นะคะ ทั้งราศีพฤษภแล้วก็ชาวส่องนะคะก็ ถ้ามันไม่ได้หนักหนามากพอที่จะให้อภัยได้ก็ลองดูอันนี้ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้ามันหนักมากไปรับไม่ได้ก็จงไปอย่างที่ไพ่บอกเถอะนะคะทุกอย่าง มันมี ทางเดินของใครของมันนะคะหมดเวลา หมดวาระต่อกันก็ต้องแยกจากกันไปนะคะเมื่อถึงวาระถึงเวลาเขาก็ต้องพา คนที่ใช่คนที่ดีหรือคนที่เคยเป็นคู่เรา